แค่นี้ก็มาตั้งแต่บ่ายสองเลยนะแม่เนาะ
ใช่ถูกต้องลูก
บ่ายสองถึงสามทุ่มนะคะท่านผู้ชมถึงสองสามทุ่มนะแม่มานั่งแคะนั่งปิ้งอยู่นี่นะคะ
อันนี้หัวปลี อันนี้ก็โพดเห็ดเข็มทองผักหวานชะอมจ้ะ ครับ
เผ็ดไหมคะอย่างนี้
อันนั้นไม่เผ็ดไม่มีพริก แต่อันนี้มีพริกจ้ะ
นะคะใส่แบบนี้เลยค่ะ
ไม้สั้นไม้สั้น
โอ้โห อันนี้หนูเพิ่งเห็นนะแม่นะ
อ่ะ
เพิ่งเห็นนะอันเนี้ย
บางทีลูกมันเล็กลูก
อ
บางทีลูกมันเล็กเราก็ใส่
ืม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแม่กำไรนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตร้านให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ อ่าพิกัดร้านของแม่กำไรนะ จะอยู่ที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะอำเภอพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีค่ะท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตร้านให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะท่านผู้ชมนะคะ จากที่ สอบถามกันมาเยอะนะคะท่านผู้ชม ก็คือร้านแม่กำไรนะจะเป็นไข่นกกระทานะคะ ทอดนะคะ ในรูปแบบใหม่นะคะ ที่ไม่เหมือนใครนะคะท่านผู้ชม ไม้ละสิบบาทค่ะ ตลาดที่นี่ก็จะมีสองวันนะคะ มีวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ เมนูทางร้านตอนนี้นะคะ ก็จะมี ข้าวโพดทอดนะคะ เห็ดเข็มทองนะคะชะอมทอดหัวปีผักหวานทอดนะคะ ทุกอย่างราคาสิบบาทเลยนะคะท่านผู้ชม ไปจ้ะเดี๋ยวเราพาไป ชมบรรยากาศข้างในนะคะ อันนี้ให้ดูกันชัดๆนะคะท่านผู้ชม
สิบบาทลูกมาแล้วสิจ้า
นะคะก็ขายสไตล์เรื่อยๆแบบนี้นะคะ
กินอะไรดีลูก เอาอะไรดี
อันนี้จะเป็นไข่นกกระทานะคะ ของแม่กำไรนะคะท่านผู้ชมนะคะ ที่ใช้ต่อวันนะคะ
เอาไหนเลย รอด้วยกันเลยนะลูกนะ
อันนี้จะเป็นชะอมไข่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ที่แม่กำลังทำอยู่นะ
ขอบคุณจ้า
แม่หวัดดีจ้ะแม่
จ้าสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีลูกเพจทุกคนนะลูกนะ
จ้าหวัดดีจ้า ค่ะ ช่วงนี้ขายดีไหมแม่
ขายเหมือนเดิมลูก
เหมือนเดิมนะคะ
เออเหมือนเดิม
มียอดไข่เพิ่มไหม เพิ่มมาไหม
เอาแค่นี้แหละลูกไม่ไหว
เอาเอาแค่นี้ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
ไหว
เท่าไหร่นะแม่ กี่พันฟองนะ
สามพันห้าลูก
สามพันห้าร้อยฟองค่ะท่านผู้ชม
พันห้า
แม่บอกแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ
ไม่ไหวลูก ตะคริวกินอ่ะ
<laughs> เพราะว่าคนเดียวนะคะ
ใช่ใช่
นี่ค่ะ ชัดๆค่ะท่านผู้ชม แค่นี้ก็มาตั้งแต่บ่ายสองแล้วนะแม่เนาะ
ใช่ถูกต้องลูก
บ่ายสองถึงสามทุ่มนะคะท่านผู้ชมถึงสองสามทุ่มนะแม่มานั่งแคะนั่งปิ้งอยู่นี่นะคะ
อยู่เนี่ย
ไม่ได้หยุด <laughs> เออไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ไม่ได้หยุดเลยหน้ามันแผลบ
อันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะแม่นะ
ใช่
ที่ขายดีนะคะ
ขายดีอันดับหนึ่งชะอม
ชะอมไข่ค่ะท่านผู้ชม
ใช่เราให้ลูกค้าไปกินกับน้ำพริกใส่แกงส้มได้เลยไงลูกไม่ต้องไปทอดไม่ต้องไปทำเหนื่อยงานมาแล้วไง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
กินกันได้เลย
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละสิบบาทจ้า
สิบใช่ไหมคะ
จ้า
ขายได้เรื่อยๆค่ะท่านผู้ชม
ห่อละยี่สิบก่อน อันนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้หัวปีอันนี้ข้าวโพดเห็ดเข็มทองผักหวานชะอมจ้ะ
เอาธรรมดาให้ผมสอง
ครับผม
เผ็ดไหมคะอย่างเงี้ย
อันนั้นไม่เผ็ดไม่มีพริกแต่อันนี้มีพริกอันนี้ใส่พริกแกงจ้ะซอสพริกไทยเลยเนาะอันนี้ซอสอย่างเดียว
ไม่ต้องใส่เลยค่ะ
แล้วนี่อ่ะ
ไม่ต้องใส่
ไม่ใส่ก็อร่อยอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ แต่ถ้าจะใส่ก็แม่จะมีซอสเนาะเป็นพริกไทยแล้วก็เป็นซอสภูเขาทองนะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
ซอสภูเขาทองค่ะท่านผู้ชม
จ้าลูกๆคนไหนยังไม่เข้าใจที่แม่สอนนะให้โทรกลับมาได้
จ้า โอเคค่ะ
ทุกคนเลย
ไม่เข้าใจนะคะ ให้โทรมาหาแม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ด้านหลังรออยู่นะแม่นะ ด้านหลังรออยู่
อ๋อ
<laughs> สองไม้ <laughs> เดี๋ยวจะลืมนะคะ
ไกลๆแม่ก็ไปนะลูก
ตอนนี้ไปไปที่ไหนบ้างนะแม่
ตอนตอนนี้ไปอ่าไปนครปฐมมาที่หนึ่งไปกาญมาที่หนึ่ง
อืม
ไป
ไอ้ที่ไปนี่คือไปสอนใช่ไหม
ไปสอนพร้อมขายเลยช่วยเขาด้วยเลยลูก
อ๋อ อืม
เราก็เผื่อไปมองหาไงลูกเผื่อจะได้สักคนนึงไม่ได้
จ้ะจ้ะ จ้ะ
อดอีก
อืม โอ้โฮ ไม้ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ เอฟ ซี ถามว่าไม้ใหญ่ขายได้กำไรไหมจ๊ะแม่ <laughs> อาศัยขายจำนวนเยอะเนาะ
ก็ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เอออาศัยขายจำนวนเยอะค่ะ
เอาพออยู่ได้ลูก
บอกว่าไม้ใหญ่ ใหญ่ มาก สิบบาท
นะ
คุ้มมากค่ะท่านผู้ชม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าที่ที่ไปสอนนะเนาะเราก็จะบอกเขาว่าไอ้หนูไม่ต้องทำเยอะอย่างนี้เพราะของของแม่น่ะมันเป็นชะอมบ้านด้วยชะอมของเราเองด้วยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะๆๆอืม
เออเราก็จะเราก็ให้เขาเยอะๆได้อย่างเขาไปทำขายเงี้ย
จ้ะ
เราก็ให้ไม่ต้องใส่เต็มพิกัดแบบเรา
จ้ะ ๆ แต่บางช่วงก็ชะอมแพงนะแม่นะ
แพงอืมแต่ตอนนี้เริ่มจะถูกแล้วแหละ
ที่มาของไข่นกกระทาก็คืออันนี้เลยแม่
ใช่
อันนี้คือเริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเลย
จ้ะ อันนี้คือแบบสูตรแรกเลยค่ะ แล้วก็แม่ก็จะมาปรับเป็นสูตรแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม
สูตรแรกเลย จ้ะ
นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบไม่เหมือนใครนะคะ
เพราะว่า
แม่ใส่สองฟองเลยเหรอ?
เขาไม่ใส่หน้าไงลูกไข่เปล่า
โอ้ ท่านผู้ชม
ถ้าไข่เปล่าเราก็จะให้สองเลย
ไข่เปล่าแม่ใส่สองเลยนะคะ
จ้ะ
โอ้
ถ้าใส่หน้าถ้าใส่หน้าเราก็จะลูกเดียว
จ้ะ โอ้โฮ
เดี๋ยวลูกค้าขาดทุนลูกลูกค้าคือพระเจ้า
ลูกค้า ขาดทุน แล้วแม่ขาดทุนไหม? โอ้
แม่ไม่ <laughs> แม่ไม่เป็นไรทุนยังเยอะอยู่
<chuckles> อืม เป็นใส่สองลูกค่ะท่านผู้ชม สองฟองนะคะ เป็นลูกแฝดไปเลยค่ะ อืม ใส่สองฟองค่ะท่านผู้ชม
แม่จะเอาแค่แบบเออเราขายส่วนมากเราพออยู่ได้
จ้ะ
ลูกค้าอยู่ได้กินได้เราก็โอเคแล้วแหละ
จ้ะโอ้โฮ ท่านผู้ชม นี่นะคะ โอ้โฮ ใส่แบบ สุดยอดค่ะ รับอะไรดีจ๊ะ?
กินอะไรลูกเอาอะไรจ๊ะ
อันนี้อะไรคะ
อันไหนลูกหัวปีจ้า
เป็นหัวปลีค่ะท่านผู้ชม
ยอดมะพร้าวหมดไปแล้วลูก
ยอดมะพร้าวหมดแล้วนะคะ
อันแล้วนี้อะค่ะ
อันนั้นข้าวโพดลูกจ้ะแล้วก็มีเห็ดเข็มทองมีผักหวานชะอมชมอยู่ข้างบนนี้ลูกจ้ะชมอยู่ข้างบนนู้นข้างล่างนะผักหวานลูก
อันนี้เป็นผักหวาน
สองไม้ค่ะ
จ้าใส่ซอสเลยไหมลูก
ใส่ซอสไปเลยค่ะ
ซอสภูเขานะลูกใส่เลยไหมแป๊บนึงนะลูกนะ
อ่า สังเกตตรงตัวเครื่องนะคะท่านผู้ชม เบ้าของแม่กำไรจะใหญ่กว่าของคนอื่นนะคะ
แป๊บนะลูกนะแป๊บนึง
โอ้โฮ ใส่ไม่ใช่เบ้าละสองฟองค่ะท่านผู้ชมนะคะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ
เอาแพ็คกันนะขึ้น
โอ้โฮ อันนี้หนูเพิ่งเห็นนะแม่นะ
อ่ะ
เพิ่งเห็นหน้าเนี้ย
อืมบางทีลูกมันเล็กลูก
อืม
บางทีลูกมันเล็กเราก็ใส่ให้เขา
บางทีลูกเล็กค่ะท่านผู้ชมแม่ก็ใส่ให้ สองสาม ฟองเลยค่ะ
ใช่ใช่ลูกมันเล็กไง
โอ้โฮ
ไข่
ไม่ธรรมดาค่ะท่านผู้ชม
ซอสพริกไทยเลยเนาะ ซอสพริกไทยเลย
ที่เห็นฉีกนี่เป็น อ่า ซอสภูเขาทองนะคะ แล้วก็เป็นพริกไทยนะคะท่านผู้ชม ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
อะไรจ๊ะ
แต่คือไม่ใส่ก็อร่อยอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เอาอะไรดี ส้มเหรอ
ชะอมค่ะท่านผู้ชม ชะอมนี่คือยอดฮิตนะคะ ตัวนี้นะคะยอดฮิตเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือไปทานกับน้ำพริกได้นะคะ แล้วก็ทานเล่นๆได้เลยค่ะ
แก้มเหล้าดีนักแลลูก
แก้มเหล้า
แก้มเหล้าใช่
ว้าว กับ
แก้มเหล้าแก้มเบียร์โอ้ยกระชุ่มกระชวยกี่ไม้ได้จ้ะ
กับแก้มนะท่านผู้ชม <laughs> แก้มเหล้าได้ค่ะท่านผู้ชม
ได้ได้ได้ ไม่ใส่
ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ
ไม้ละ
ไปละสิบบาทจ้า
สิบบาทค่ะพี่ ไม้ใหญ่ๆเลย
เป็น เอฟ ซี อยู่
ขอบคุณค่ะพี่
ติดตามกดหัวใจให้ตลอดเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณจ้า
<laughs>
พี่ให้เด็กน้อยเหรอ
อย่างน้อยไม้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคว้าให้ลูกหน่อย
แล้วก็นี่ไม้หนึ่ง
คว้าไหม
โอ้โห
ผู้หญิงผู้ชายพี่
อ๋อเลือกให้อีกผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใช่ มันเรา
ผู้หญิง
ผู้หญิง
หลานผู้หญิง
ลูกสะใภ้หลานสะใภ้หลานสะใภ้
สะใภ้ผู้ชายเฮ้ยสะใภ้ผู้หญิง
ใช่ เราเราเราต้องเป็นดองกันพี่
เออเลือกเลือกเลือก
คว้าไปแล้วคว้าไปแล้วไข่ใหญ่ๆเลยพี่
เออ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ผู้หญิงผู้หญิง
จ้า
โอ้คุยเก่งเจ้าเลยสองขวบ
เหรอ
เกิด
ซอสพริกไทยเลยนะ
เนี่ยเกิดไอ้วันเฮ้ยอันนี้ไม้หนึ่งดิ
เดี๋ยวดิดิ
เดี๋ยวให้
ใจเย็นดิ
อ๋อด้านหลัง
เออเราจะเป็นดองกันแล้วมาอยู่นานซะด้วยนะ พี่ใส่
ไม่อยู่นานเลยอยู่พระบาทมาสามสิบปีแล้ว
อันนี้ใส่ซอสหน่อยๆนะพี่นะ
โอ้
เออได้ได้
ใส่ซอสหน่อยๆนะ
ใส่เยอะจริงๆค่ะท่านผู้ชม
ให้เขากินสุกๆหน่อย
ให้เยอะจริงๆค่ะ
ของพี่ใส่ซอสพริกไทยไหม
ใช่ใช่เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
ซอสพริกไทย
เดี๋ยวไปกินกันน้ำพริกกะปิ
ได้ได้ได้
อ่า
หนูมีหลานชายพี่ โคตรหล่ออ่ะเอง
โอ้โห รอไหม
หล่อมาก
อ่ารอก็รอ
จ้า
เออรอไม่เกี่ยวแล้วตอนเนี้ย อย่ารอกันแล้วกัน ไปนะคุยกันสนุกดี
ขอบคุณค่ะ โอ้ ไม้ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม
เราดูที่บอกไม่อะไรวะ
ก่อนหน้าที่แม่จะมาขายอันนี้แม่ทำอะไร
แม่
ทำงานเหรอแม่
ร้องเพลงอยู่ภูเก็ตลูกแต่ว่าอยู่นู้นก็ขาย
อ๋อ
อยู่นู้นก็ขายแต่อยู่ทางนู้นน่ะขายไม้ละยี่สิบห้า
อย่านะคะท่านผู้ชมแม่เป็นนักร้องนะคะ <laughs> โอ้โฮ
สวยที่สุดแล้วลูก
สุดยอดค่ะ
จ้ะสวยที่สุดสระบุรีอ่ะ
ค่ะเป็นนักร้องก่อนนะคะ อืม
หาไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อ แต่ก่อนแม่อยู่ภูเก็ตนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะ
ขายอยู่ตลาดแหลมดินแล้วเนี่ย
จ้ะ สิบบาทค่ะพี่
กินอะไรดีจ๊ะ
ไม้ละสิบเลยค่ะ
เลือกเลยอันนั้นผักหวานนะอันหน้าอันหน้าอันนี้จะอันนี้หัวปี
นี่ผักหวาน
จ้ะชมเหลือไม้หนึ่งชมเหลือไม้หนึ่ง
มาล่าจ้า
อันนี้อะไร อันไหนจะข้าวโพดจ้าอันนี้นะพี่นะอันนี้ใส่ใส่ซอสไหมจ้า มีอะไรกินแล้วเนี่ย โอ้ใส่ซอสไหมลูก
ซอสอะไร
ซอสภูเขาจ้าใส่นะใส่รวมกันได้ไหมลูกขอบคุณจ้า
ยังรับแฟรนไชส์นะแม่นะ
รับอยู่ลูก
เบอร์อะไรนะแม่
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งจ้ะ
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
หนึ่งแปดเจ็ดสี่
หนึ่งแปดเจ็ดสี่นะคะท่านผู้ชมนะคะ
จ้า
ช่วยโทรมาถล่มเลยนะคะ <laughs> แม่ยังรับอยู่นะคะ ตอนนี้ยังรับอยู่ ยังยังได้อยู่นะคะ
ที่ยังรับอยู่
ยังได้อยู่
จ้ะ ไกลๆก็ส่งค่ารถมาไม่ต้องให้แม่เดินกลับ
อ่า โอเคค่ะ
จ้ะ
นะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ยังไง ยังไงนะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ไข่ปะไม้เท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้า
เอาสองไม้ค่ะ
ไม่ห่วงลูกไม่ห่วงซอสพริกไทยเนาะ
ใส่ซอสซอสไหมใส่ซอสเนาะใส่ซอสค่ะ
ไม่ต้องพริกไทยนะ จ้ากินอะไรดีสิบบาทจ้า
สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานไข่นกกระทาของแม่กำไรนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ ที่ตลาดนัดจอมพลปนะคะ หอนาฬิกาพระพุทธบาทนะคะ อำเภอพระพุทธบาทนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะท่านผู้ชม เปิดร้านบ่ายสองโมงนะแม่เนาะ
จ้า
ถึงประมาณสามทุ่มค่ะท่านผู้ชมไม่เกินนี้นะคะ แม่จะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ ทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่มากนะจ๊ะ
จ้าสวัสดีลูกเพจจ้า
จ้าจ้า
ยังคอยที่ซอยเดิมมามา
จ้า